สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าดูเรตนะครับผม ส่วนเซตที่เราจะเล่นในวันนี้เป็นเซตนี่เลยครับผมมีล็อกเครื่องครับล็อกมรณะครับก็คือหลังจากซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเสร็จหนึ่งเครื่องนะครับ จะมี Entity มาปิดกั้นเครื่องที่มีความคืบหน้ามากที่สุดนะครับ20 วินาทีนะครับแล้วเราจะเห็นออร่าของเครื่องนั้นเป็นสีขาวนะครับแล้วก็นี่ครับผมเพื่อนแท้ตลอดไปครับก็คือเมื่อจับผู้รอดชีวิตคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เป้าหมายนะครับแขวนตะขอนะครับ เป้าหมายตัวคนที่เป็นเป้าหมายติดสถานะปลอดกำบังนะครับ20 วินาทีนะครับพร้อมเผยออร่านาน 8 วินาทีนะครับ แล้วก็นี่การ stun ครับทนทายาทนะ แต่อันนี้ผมยังเป็นขั้นหนึ่งอยู่ก็เลยยังการ stun ลดลงแค่ 40% นะครับ แล้วมา combo กับตัวนี้ครับอาหารการของ The Night นะครับก็คือโดน stun แล้วเราจะได้ ตีเป็นปลอดกำบังนั่นเองนะครับใครที่ stun เรานะครับจะมี ติดสถานะปลอดกำบัง 15 วินาที perk ขั้น 2 ด้วยถ้าเป็นขั้น 3 นี้น่าจะนานกว่านี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวที่เราจะเอาไปวันนี้ครับเป็นหมาล่าเนื้อครับ ก็คือในขณะเร้นกายนะครับจะมองเห็นรอยเลือดสดๆนะครับได้ชัดเจนมากกว่าปกตินั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอสรพิษครับก็คือเมื่อเดเรตจะปรากฏกายอย่างสมบูรณ์ครับเมื่อทำลายแท่นไม้หรือ ทำลายกำแพงนะครับหรือทำความเสียหายกับเครื่องปั่นไฟในขณะที่เรากำลังล่องหนอยู่นะครับมันก็จะ combo กับพวกนี้ถ้าเกิดเราโดน stun เสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีตัวนี้มากัน stun ด้วยแล้วก็พอโดนตัวนี้เราก็จะปรากฏตัวขึ้นมาทันทีนะครับแล้วเราก็จะตีเซอร์ได้เลยนะ แล้วก็ส่วนเครื่องเซตผมเอาเป็นโมลี่เหลืองไปแล้วกันเอาไว้โมลี่คนสุดท้ายนะครับเพราะตัวนี้ผมไม่ได้เล่นใส่โมลี่มานานละ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้โมลี่กันหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวเซตนี้จะเป็นยังไงบ้างจะเล่นไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับผม ไปครับ โอ้ด่านนี้ ดูซิว่าเราจะได้เล่นหรือเปล่า <laughs> เราเป็นสายสันไม้นะครับแล้วก็เป็นเพื่อนแท้ตลอดไป เอ้าลาล่า ติดปากกำบังนะเพื่อน อุ้ย โอ้โหผมพลาด ตีพลาด โอ้ไม่ทัน ต้องให้เขาตันใหม่ครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตันใหม่สิ เอ้าไม่ตันเหรอตันสิ ไม่ตันเหรอไม่ตันเหรอ ไม่ตันก็ตีนะ อุ้ยไม่ถึง หลอกไง คนเรามันก็ต้องมีหลอกกันบ้าง นายจุกนานเกินไป อุ้ยแล้วผมลืมเอา perk ของเครื่องมาอ้าวแล้ว stun เราติด <laughs> stun เราติดด้วย ตันหรือเปล่า ตันหรือเปล่า อ้าวไม่เข้าไม้ด้วย จับอุ้มเลย อุ้ย เอาอย่างนี้เลย เขาเจ็บมาแต่ไหนวะเนี่ย โอเคตอนนี้เราติด เอ๊ะแต่เขาเจ็บอยู่นะ เขาเจ็บอยู่ไม่เป็นไร ขยันปั่นต่อนะเพื่อน เฮ้ยใครอยู่ตรงนี้น่ะ โบ๊ะ คุณขายแมงมุมเราหรือ ลงเป็นเบนเลย พอเราไม่มีเพิร์กของเครื่องมันก็จะ ปั่นไวกันหน่อยครับ อ้าวเดวิดคิงกลายเป็นเป้าหมายครับตอนนี้ ใครขึ้นมาตรงนี้ <laughs> เอาไต <laughs> ไตย่ำคม ไตย่ำคมมา <laughs> ไตย่ำคมไป ไม่ดิ้นเลยครับหมดใจแล้ว เอาตันเลยโอเค ตันเลยงั้นหรือ อุ้ยมีเฟกมีเฟกอ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้หลับหรือเปล่า <laughs> หลับเลยนะตัดเราอย่างเงี้ย ตัดเราในติดปอกกำบังนะ เฟสสองนะจิน โอเคไปช่วยแล้ว เราแขวนจินดีกว่าเอ้ยไม่ใช่จินไอ้อะไรอะ อินดูจินเออจินเหมือนกัน เดินผ่านไม้เลยมาเสาร์นี้แล้วกัน แล้วใครติดปอดกำบังแล้วล่ะครอปหรือเปล่า ไปไหนแล้ว กดขวดอ่ะ แล้วติดหลังมาแบบนี้เลย โอ้พับเลย โดดกลับ นี่ไง แล้วอินยูจินปล่อยตายไปแล้ว สวัสดีครับ ปาระเบิดด้วยเอ้าโดนด้วยเหรอ โดนด้วยเหรอ หายไปไหนละ ฮัลโหล อุ้ย พับไหม อ้าย ใครอ่ะ ไอ้ แต่มีการตันนะมีการตันนะ โดดทันหรือเปล่าโดดทันหรือเปล่า ไปครับผม แล้วจับดึงขามาเลยตัวใหม่หรือหืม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  ฟาดไปที่เอว โอเค เก็บไปแล้วก็ GG ไปครับ แต้มบวกมา1นะ โอ้ มีเอาเค้กมาคนหนึ่งพยาบาลมาคนหนึ่งครับ นี่เจอ เซตเราไป โอเคผมสำหรับดูเรทก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วเจอกันครับ